อาจารย์นึกว่าใบหวย
จีบได้เด้อค่ะ
ถ้าแบบอยากลงสีสวยๆนะแนะนำนี่ ยังไม่เสร็จเลย ถ้าไม่สำเร็จก็ F สวัสดีครับ วันนี้พบกับตามติดชีวิตเด็กออกแบบ EP 2 ในโจทย์ที่เราได้ในสัปดาห์นี้ก็คือ ภาวะโลกร้อนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ ขณะนี้เวลา5 ทุ่มแล้ว ยังเพิ่งเริ่มงานยังไม่ได้ลงสีเลย หนักกว่ารอบที่แล้วอีกนะเนี่ย
ทำวันเดียวเหนื่อยวันเดียวไง
อันนี้ทำ15 ชั่วโมงใกล้ก็เหนื่อยแค่15 ชั่วโมงครับ
เป็น A นะคะ ใครอยากรู้อะไรถามมาได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้เราก็จะตอบให้ ถ้าเกิดไม่รู้ก็จะไม่ตอบนะคะ
หน้าดำละ เอาได้
แซมมีวิธีการคิดคอนเซปต์ยังไง
การคิดคอนเซ็ปต์ของผมก็คือไอ้นี่ครับ จะดูงานพวก การ renovate บ้านต่างๆ ดูสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาปรับใช้เป็นสไตล์ของตัวเองครับ
อยากให้แซมสอนลงสีน้ำอ่ะ
เอาจริงๆก็อยากสอนนะ แต่เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็อยากจะฝึกพัฒนาฝีมือให้มากกว่านี้ก่อน แล้วขอบคุณนะครับที่แบบชื่นชอบและติดตามกันมาเรื่อยๆ ขอบคุณครับ กูยังไม่ทำ
จีบได้เด้อค่ะ บ่มีหนี้บ่มีสินบ่มีกินอีกต่างหาก แถมแถมนี่นะคะ คนทำงานสองงานในคืนเดียว
ไม่พิงคิงไง
เขียด ตอนนี้เขียด ทำวันเดียวเหนื่อยวันเดียวเนาะ
ใช่
อย่าหาทำนะคะ
ทำหลายวันก็เหนื่อยหลายวัน
เดี๋ยวงูสวัสด์จะถามหา
อย่าเพิ่งมองไม่เห็น
เครียดเครียดทำสองงานในคืนเดียว
มันไม่ทันมันก็เรื่องวันพรุ่งนี้ไม่เห็นต้องเครียดเลย
เออเหรอ เลิกไปด่าโปรแกรมเขาได้แล้ว
โปรแกรมไม่ดี
ไม่ได้เป็นเพราะเราลำไยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โปรแกรมแม่งกระตุก โปรแกรมกระตุกตอนที่เรามาทำงาน
ทำวันเดียวในวันเดียวก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน
ยาฮ่าสุก้า
<laughs> เฮ้ยกล้องสั่น ตื่นได้แล้วค่ะ
เวลากี่โมงแล้วเนี่ยตีหนึ่งปะ
จะตีหนึ่งแล้วเที่ยงคืน50
ตีหนึ่ง ได้ลงสีแล้ว แต่ก็ลงแค่ตีบก่อนเอาตีบไปเสร็จให้งานดูเต็มไปก่อน ง่วงอ่ะสองงานนะวันเนี้ย
งานนี้เราประมาทเรื่องเวลาไปใช่ไหม
ไม่เราจะทำ challenge ไม่ได้ประมาท
อ๋อเหรอเหรอ
ทำ challenge
โอเคโอเค
นี่ ถ้าแบบอยากลงสีสวยๆนะแนะนำนี่ต้องไปตัดขวดอย่างนี้มา ขวดน้ำต้องน้ำสิงเท่านั้นนะ มันถึงจะแบบถึงจะโหดแล้วก็ต้องแบบ ต้องใช้แบบไปจนหมดอ่ะ
แล้วก็ตัดคนใหม่เรื่อยๆ
ไม่ได้ต้องขวดเดิมด้วยเนี่ยขวดเนี้ยโหดเนี่ยใช้มา3 ปีแล้วนะ
สาระมีอยู่จริง
โคตรโหดอ่ะขวดเนี้ยลองใช้กันได้ อันนี้เป็นเวลาตีสองแล้ว <laughs> งานเสร็จยัง
เสร็จตั้งแต่เย็นแล้ว
ไม่งานเขาว่าเสร็จยัง
ไอคนขี้ค้าน
ไม่ได้การมันเป็นแบบ challenge ตัวเองนี่ทำงาน challenge ตัวเองในเวลากี่ชั่วโมง15 ชั่วโมงว่า
ขี้โม้
แต่ก็แบ่งไปเวลาไปเล่นนี่
อย่าขี้โม้
<laughs> ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า <laughs> เราดูพรุ่งนี้
ตายแน่คืนเนี้ย
ไม่เสร็จก็เผาไป เผาศพเราเนี่ยแหละ เช้าแล้ว ว้า ยังไม่เสร็จเลย ต้องซ้อมก่อนพีนะครับ
ครั้งที่แล้วเราโดนติไปใช่ปะครั้งนี้ก็ต้องดีขึ้น
แต่วันนี้แบบงานเพื่อนดูเดือดมากบอกเลย
อารยารอบ
ดูทุกคนอะ งานแบบ
อารยาปานิเส
มาเต็มเลยรอบเนี้ย ซ้อมพีก็ยังก็ปึกกระปึกปึก
เห็นแล้วค่ะ
เราจะไปสอนพูดยังไงเนี่ยไปสอนลงสียังไงเนี่ย นี่ซ้อม present นะเนี่ยปึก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 
อ่ะลองซ้อมอีกรอบไหม
โจทย์ของห้องนี้เป็นเรื่องสภาวะ โลกร้อน งานแต่ละงานดูดิ
สวยนะเรียง
โหดมาก
อยากให้ดูมากเลยว่าแบบเสื้อเชิ้ตแต่ว่า
เฮ้ย
<laughs> กางเกงบ็อกเซอร์
เฮ้ยเสื้อใส่แล้วเรียนออนไลน์ก็แบบนี้แหละครับ ตื่นเต้นมากตอนนี้
ภาวะโลกร้อนนั่นแหละ
งานเพื่อนเดือดเดือดทุกคนนะรอบเนี้ย
เราไม่
แบบวิตกเลยอะ
เล่นนะ แต่ว่าเอามาใช้ให้มันเยอะกว่านี้จะดีกว่านี้นะครับไม้พับเป็นชิ้น
แล้ว present หลังๆเลย แบบว่ามันเป็นแบบเกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นอะที่สูงขึ้น
ไม้ที่ฟอร์มเป็นกิ่งไม้แล้วก็ทำเป็นความ
รอดูตอน present จะรอดหรือจะร่วงพี่ชาครับ
เห็นแล้วปีชาใช้สีกลุ่มเดิมจากคราวที่แล้วอยู่เลย
โจทย์ห้องนี้นะครับเป็นเรื่องสภาวะโลกร้อนภาวะโลกร้อนทำให้การอยู่อาศัยไม่สะดวกสบายเท่าที่ควรครับผมจึงออกแบบห้องนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในปัจจุบันห้องนอนห้องนี้ขนาด 6.5 x 4.5 ครับโดยใช้คอนเซ็ปต์ Air Flow ครับออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับอิริยาบถของผู้ใช้ในสภาพอากาศที่ร้อนผมจึงกั้นผนังเป็น double skin ครับ เพื่อให้อากาศไหลเวียนได้ทั้ง4ทิศทางครับและกั้น partition ข้างเตียงครับเป็น 45 องศาทั้งสองฝั่งเพื่อให้อากาศไหลทั้ง4ทิศทางเข้ามาทางเตียงให้รู้สึกเย็นสบายเวลาพักผ่อนครับฟังก์ชันของการออกแบบนี้สามารถใช้สีอะไรตามไลฟ์สไตล์ได้เลยครับความชอบอยู่กับของผู้อาศัยเพราะออกแบบโครงสร้างทั้งหมดให้แบบไหลเวียนอากาศได้ดีครับโดยการออกแบบห้องนี้ผมใส่ใจให้อยู่ได้ในทุกบริบทครับอาจารย์สามารถใช้ได้ในสภาพอากาศร้อนโดยออกแบบฝ้าให้อากาศไหลลงมาที่ห้องนอนโดยให้ผู้ใช้จะได้รับสภาพอากาศที่เย็นสบายครับทุกอิริยาบถครับขอบคุณครับ
ยังสั้นไปหน่อยวิธีคิดดีแต่ไม่พูดถึงการไหล flow
ดีแต่ไม่พูดถึงการไหล flow ของอากาศที่เราว่าเลยแต่
อากาศที่เราว่าเลยแต่พูด present อ่ะ
ผมเขียนเป็น detail ด้านซ้ายแล้วครับอาจารย์
เออนั่นแหละอาจารย์นึกว่าใบ้หวยนะเว้ยเห็นเลข2เลข5อะไรเนี่ยนะนึกว่าแค่นับหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ ตอนแรกมันเส้นมันคดๆครับเนี่ยแบบ
เห็นแล้ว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 แกล้งทำเล่น
พวก double skin นะครับ
ถ้ามีฝ้าเพดานลมมันไหลลงมายังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีด้วยนะหรือว่า ท้องพื้นมีลมพ่นขึ้นมาไหมฝังระบบแอร์พ่นขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาความ flow ของลมเนี่ยมันก็เล่นให้มันแบบโผล่มาหลายๆรูปแบบอะนะครับ
ครับ
ก็เล่นให้มันเยอะๆอะ มันจะโอเคเห็นไหมเห็นรถยนต์ไหม
ได้ครับ เห็นครับ
รถยนต์บางทีที่เขาแบบมีลมอยู่ในเบาะบ้างเป่าเท้าบ้างเป่าตัวเป่าหัวเห็นไหมเขาก็ไม่เป่ามาทางเดียวเขาก็มีเป่าแบบหลากหลายถ้ารถแพงหน่อยก็เป่าจากเบาะนั่งจากพนักพิงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็มีลมที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากเครื่องทำที่มันเป็นลมแอร์นะกับลมที่ดักออกมาจากข้างนอกด้วยเนี่ยนะถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยระบบ
ครับผม
airflow เราโคตรเท่เลยเว้ย
ครับผม
ถ้าเราทำชั้นเชิงพวกนี้ให้มันแบบเยอะๆอ่ะจะ perfect เลยนะครับตรงนี้มันเหมือนมานิดนึงแต่โชคดีที่เราจัดวางหน้ากระดาษโอเคนะครับแล้วก็ยังเขียนตีบโอเคอยู่ให้สีสวยอยู่นะครับ
ครับ
แต่ อาจารย์ยังต้องขอดูปีชาอีกนิดนึงเว้ยอาจารย์ขอให้ยังให้85เหมือนเดิมก่อนนะปีชา
ได้ครับขอบคุณครับ
อยากลองดูเพราะว่าอาจารย์มีความรู้สึกว่าปีชาทำงาน interior ดีกว่างานวิชาวาดเส้นรู้สึกว่าปีชามาทาง
ครับ
interior แม่งดีกว่าว่ะมีความชัดในตัวเองดีนะครับแล้วก็มีหลายๆอันที่โอเคเดี๋ยวรอดูงานอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยดูก่อนนะครับถ้าได้แบบดีๆจะให้เยอะกว่านี้นะโอเค
ครับ ครับขอบคุณครับ และแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจอกันงานหน้าพบกับตามติดชีวิตเด็กออกแบบ EP ต่อไปนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
ทำงานนะขยันทำงานนะครับคนที่ไม่มาก็มาเพิ่มขึ้นนะครับคนที่มาสายก็มาเช้าขึ้นนะครับทีนี้งานชิ้นนี้นะครับก็เป็นห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกนะครับคอนเซ็ปต์ห้องรับแขกเนี่ยนะครับก็แปลนเหมือนเดิมนะนักศึกษายังจัดวางเหมือนเดิมทีนี้คอนเซ็ปต์นะครับของงานชิ้นนี้ก็คือ มันมี2 choice ให้เลือกอ่ะนะอยากให้นักศึกษาเลือกอยากจะทำอะไรนะอันที่1นะครับคือสงครามนะครับอันที่2ก็คือเพาะช่างอยากทำอะไร
สงคราม
เนี่ย
สงครามครับ
อาจารย์คะสงครามนี่แบบสงครามอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
สงครามแน่นอนค่ะ นี่ไงสงครามอ่ะมัน สารคามสารคามไม่เกี่ยวจังหวัดไหนบ้าง